โอเค ผมไปนั่งแปล skill ของตัวละครใหม่มาแล้วนะครับผมก็คือโจรแห่งโรสไอแลนด์ของพวกเรานั่นเอง นี่นะครับ ผมไปนั่งแปลมาจากทางต้นฉบับนะครับ ทางเว่ยป๋อนะครับ ผมเอาภาพนี้ เข้าไปเอาข้อมูลมาแปลนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill หรือ trait หรือ talent เลยนะครับ ผม อ้างไปเอาของภาษาจีนมาแปลนะครับ อาจจะแปลถูกแปลผิดบ้าง ก็ผมไม่ใช่คนจีนก็ต้องขออภัย เอาแบบพอเข้าใจ คุณเข้าใจผมเข้าใจนะครับ น่องแห่งโรสไอแลนด์คนใหม่ของพวกเราครับผม เซรีสนะครับเรียกน้องว่าเซรีสกันตามที่ Google มันออกเสียงให้นะครับ เรามาดูที่ trait ของเธอก่อนในระหว่างใช้ skill จำนวนบล็อกจะกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเป็นปกติของสายนี้เลย เมื่อใช้ skill ก็จะถูกลดจำนวนบล็อกให้เหลือศูนย์นะครับ แต่ก็เด้ง ดี พี ขึ้นนะครับ ต่อไปก็ไปที่ talent นะครับ อัตราการโจมตีของธงพันธมิตรจะเพิ่มขึ้น และความเร็วในการโจมตีของศัตรูจะลดลงนะครับ เหมือนเพิ่มความเร็ว ให้ทีมของเราเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ทำให้ศัตรูโจมตีช้าลงนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ผมไปแปลมา มันก็ยังแปลแบบมั่วๆเนาะ จากจีน อันนี้ skill หนึ่งครับ เมื่อเปิดไงใช้งาน skill จะหยุดการโจมตีและคืนค่า ดี พี ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็เหมือน skill หนึ่งของพวกอีลิเซียมแล้วก็เมอร์เทิลนะครับผม แล้วก็เมื่อ skill ที่สองนะครับ เมื่อใช้งานเซรีจะหยุดการโจมตีและคืนค่า ดี พี ภายในระยะเวลา skill และจะโยนธงไปยังตำแหน่งของโอเปอเรเตอร์ที่มีอัตราส่วนพลังชีวิตน้อยที่สุด และเพิ่มพลังป้องกันและพลังชีวิตจำนวนหนึ่งทุกวินาที เมื่อ skill หมดธงก็จะถูกเรียกกลับมานะครับ ก็เหมือนเธอเอาธงเนี่ยไปปักให้เพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ เด้งเลือด แล้วก็ทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ย ยังไงอ่ะมันมันเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ เพิ่ม def ด้วย แล้วมันทำให้เพื่อนคนนั้นดี อึดขึ้นนะครับ แล้วก็เด้งเลือดด้วย ก็เหมือนตอนต้นเกมเราก็ไม่ต้องใช้หมอแล้วนะ เอาเซรีส skill สองไปนะครับ ซึ่งมันเหมือน มันเหมือน skill มันไม่เหมือนมันเหมือน skill สองเมอร์เทิลเออถ้าที่ผมไปรู้ถ้าที่ผมรู้สึกนะ เหมือน skill สองเมอร์เทิลเลย ต่อไป skill สามครับ เมื่อเปิดใช้ skill เซรีจะหยุดการโจมตีและคืนค่า ดี พี ที่ถูก และคืนค่า ดี พี ธงจะถูกโยนไปยังตำแหน่งของศัตรูที่อยู่บนพื้น ทำให้ความเสียหายทางกายภาพทำให้ศัตรูรอบๆธงติด stun ในระยะเวลานี้ศัตรูทั้งแปดราย รอบธงจะหยุดชั่วคราวและมีผล เฟอร์กิล บางอย่างนำธงกลับมาเมื่อสิ้นสุดทักษะ skill นะครับ ก็เหมือนเธอโยนธงไปยังอ่าศัตรูนะครับผมและทำให้ติดสถานะนะครับ ดูในภาพแรกนะครับ เห็นภาพแรกใช่ไหม มันเธอจะโยนธงไปด้านหน้าและทำให้ศัตรูติดอ่า stun นะครับ แล้วก็ไอศัตรูที่เดินเข้ามารอบๆเนี่ยเหมือนจะติด slow นะครับ เหมือนลดเกราะด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมไปแปลมาผมได้แค่นี้นะครับ ก็ต้องรอเธอเข้าเกมนะครับ เอ่อในระยะก็ เหมือนไม่กำหนดไหม เพราะว่าดูแล้วมันก็เลยระยะช่องการโจมตีของเธอไปนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยโจมตีแค่หนึ่งช่องด้านหน้านะครับ อาจจะเป็น เหมือนกำหนดเขตแล้วแหละนะ ถ้าเกิดว่ามันโยนได้ทั้งแบบอาจจะโกงไปนะครับ เอ่อแล้วก็ <coughs> น้องแห่งโรสไอแลนด์ครับทุกคน น้องแห่งโรสไอแลนด์ เป็นน้องน้องคนใหม่ที่จะมาแทนสกาดี้นะครับหลังจากสกาดี้ได้ร่างใหม่มา อ่า คิดว่าเก่งไหมผมว่าค่อนข้างเก่งเลยนะเพราะว่าตัวธงมันเก่งทุกตัวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีลิเซียมหรือเมอร์เทิลนะครับมันก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะเนาะ แถมเป็นแปดดาวที่มากับ chapter แปด chapter เก้าเออ chapter แปดอะไร chapter เก้าด้วยนะครับ ผมว่าก็โหดนะครับน่าจะเปิดนะครับผมเป็นถ้ามานะผมเปิดนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ คุณดูน่องดิ เออเธอเหมือนแบ็คไบย้อมสีผมนะครับแต่เป็นมังกรไฮดรา มันแบ็คไบแบ็คไบก็เป็นมังกรเนาะ ในส่วนของข้อมูลผมเอามาจากเว็บเว่ยป๋อแล้วก็เป็นของ Arknights Official นะครับผม skill ก็จะอยู่ในรูปภาพภาพแรกนะครับผมผมไปเอามาผมไปเอาแปลใน Google นะครับ อาจจะมั่วนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เรียนจีนนะครับ อาจจะมั่วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะวิงอันนี้ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครเว่ยป๋อแล้วไปตาม Arknights ของเซิร์ฟจีนก็ไปที่เว็บนี้ได้เลยนะครับ เรามาคุยกันเอ่อไอตัวนี้คุณคิดว่าเก่งไหม ว่าค่อนข้างเก่งเลยนะ ถึงจะ อืม ไม่เหมือน ของอีลิเซียม skill สองอ่ะ เธอเหมือนอีลิเซียมผสมกับเมอร์เทิลคุณ get ไหม skill หนึ่งก็คือเด้ง ดี พี เลย แล้วก็ skill สองเธอก็เหมือนของเมอร์เทิล skill สอง get ปะก็คือเด้งเลือดให้เพื่อนร่วมทีม แต่อันเด้งเลือดของเธอเนี่ยเพิ่มเกราะด้วยไม่เหมือนของเมอร์เทิลนะครับเมอร์เทิลแค่เด้งเลือดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู ดี พี แล้วก็ skill สามเนี่ย ผมยังงงๆนะมันเหมือนจะลดเกราะด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันทำให้ศัตรูในระยะเนี่ยติด stun เหมือนเธอกดใช้ปุ๊บศัตรูตัวนั้นจะติด stun นะครับ และไอตัวที่มาที่เหลือเนี่ยมันก็จะติด slow ซึ่งจากที่ดูในภาพเนี่ยภาพแรกนะครับ ค่อนข้างค่อนข้าง slow เยอะอยู่นะ คือมันไอมอนน่ะมันเดินไม่ออกเลยคุณเห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าติดสถานะแบบพวกลดเกราะด้วยผมว่าก็น่าจะเก่งนะครับ ส่วนค่าไล่ผมยังไม่แน่ใจนะครับอาจจะมากกว่าพวกอีลิเซียมนะครับอาจจะเป็นสิบสองหรือสิบสามนะครับแล้วแต่ อาจจะมี potential มาลดค่าลงด้วยนะครับแต่โพก็เก็บไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะเป็นหกดาวนะครับถ้าเกิดว่าเก็บโพหกเพื่อให้ลด cooldown ไปสองเนี่ยก็จะน่าจะเหลือประมาณสิบเอ็ดนะครับอันนี้ผมคาดเดาไว้เผื่อว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหกดาวที่มีค่าลงสิบประมาณ Vanguard ทั่วไปก็เป็น Vanguard หกดาวอย่างเช่น ตัวของซีกก็ค่าลงสิบสามนะครับ ถ้าเธอลงเนี่ยอาจจะเป็นการต่อ combo แบบเราเอาแบ็กไบต์มาด้วยแล้วเอาพวกเมอร์เทิลแล้วก็พวกอีลิเซียมมาสามตัวสี่ตัวเนี้ยลงเป็น combo นะครับลงเมอร์เทิลกด skill ลงอีลิเซียมกด skill ลงเธอกด skill ผมว่าภายในสองรอบ เอ้ย ภายในสองรอบเออ ภายในสองรอบกด skill นะครับ คือกดสาม skill ของสามคนเนี่ย ผมว่าวางวางครบได้หมดเลย ผมว่ามันจะทำให้เกมเร่งเร็วมากและไป late game ได้ไวมาก สมมุติว่าวางเวสตัวแรกเรา ผมว่าเราได้วางตัวแรกแน่ๆเลยเฟสอะ ถ้าเอาเร่ง skill เยอะขนาดนี้นะ โกงโกงผมว่าโกงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะใช้ยากใช้ง่ายด้วยแหละ ค่าลงตอนต้นเกม สิบสาม นี่ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เมอร์เทลก็ยังคืนแค่แปดเลย อีลิเซียมนี่คืนแค่ สิบปะผมไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของ trait ก็เหมือนของโอเปอเรเตอร์ทั่วไปเลยก็คือเมื่อกดใช้ skill ก็จำนวนบล็อกเหลือศูนย์ก็เหมือนของไอ้พวกสายธงปกตินะครับ ธงเธอดูเทอะทะไหมคุณว่าไหมตอนไปสู้รบเราเอาธงบกไปบกมาอย่างเงี้ย <laughs> โอเค การรีวิวข้อมูลของตัวละครใหม่เซรีสก็จบลงแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย โจรแห่งโรสไอแลนด์น้องคนใหม่